การสอนและอบรมให้เด็กมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืชพันธุ์นั้น ควรใช้วิธีการปลูกฝังให้เด็กเห็นความงดงาม ความน่าสนใจ และเกิดความปิติที่จะทำการศึกษาและอนุรักษ์พืชพันธุ์ต่อไป การใช้วิธีการสอน การอบรมให้เกิดความรู้สึกกลัวว่า หากไม่อนุรักษ์แล้วจะเกิดผลเสีย เกิดอันตรายแก่ตนเอง จะทำให้เด็กเกิดความเครียด ซึ่งจะเป็นผลเสียแก่ประเทศในระยะยาว การสอนและอบรมให้เด็กมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืชพันธุ์ จากแนวพระราชดำริ เป็นแรงบันดาลใจให้โรงเรียนเหล่าใหญ่นาข่าวิทยาคม ซึ่งโรงเรียนมีพื้นที่สวนป่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีพันไม้ที่หลากหลายและพันไม้ที่หายาก แต่ยังขาดการสร้างจิตสำนึกให้เยาวชน มีความรัก ความหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ จึงได้สนองพระราชดำริ ดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนเหล่าใหญ่นาข่าวิทยาคม ใช้สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เป็นสื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชให้กับเยาวชนและบุคลากรในโรงเรียน และเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยให้นักเรียนมีโอกาสเข้าไปศึกษาค้นคว้า หาความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งมีการบริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สู่โรงเรียนคุณภาพ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สอดคล้องกับพันธกิจของโรงเรียน ข้อที่ ห้า พัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งได้รับความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ให้การสนับสนุน ส่งผลให้คณะครูบุคลากรนักเรียน รวมทั้งชุมชนบ้านเหล่าใหญ่ เห็นคุณค่า ประโยชน์ ความสวยงาม ความสมดุลของพืชพันธุ์ ก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสภาพแวดล้อม ความรัก ความสามัคคี ความหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และมีแนวคิดที่จะอนุรักษ์พืชพันธุ์ให้คงอยู่กับชุมชนสืบไป คุณค่าและประโยชน์ที่ได้จากการบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนนำแนวทางงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ในรูปแบบของการบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเองทุกขั้นตอน ผ่านกระบวนการวางแผนอย่างเป็นระบบ มีสภาพแวดล้อมทางทรัพยากรธรรมชาติ ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เกิดห้องเรียนสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้และรวบรวมตัวอย่างพันธุ์ไม้ ข้อมูลพันธุ์ไม้ การเก็บรักษาเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาสามารถเผยแพร่สู่ภายนอก และเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุกรรมพืชท้องถิ่น พืชหายากของชุมชนไม่ให้สูญหายไป ผู้อำนวยการ ครู นักเรียน และชุมชน เห็นคุณค่า ประโยชน์ ความสวยงาม ความสมดุลของพืชพรรณ ก่อให้เกิดการมีส่วนร่วม ความรัก ความสามัคคี หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ มีแนวคิดที่จะอนุรักษ์พืชพรรณให้คงอยู่กับชุมชนสืบไป โรงเรียนเหล่าใหญ่นาข่าวิทยาคม ได้เข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้ดำเนินการเรื่อยมา โดยการนำของผู้อำนวยการโรงเรียนเหล่าใหญ่นาข่าวิทยาคม ผลการดำเนินงานดังกล่าว ได้รับความร่วมมือจากบุคลากรภายในโรงเรียน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนทุกคน ทำให้การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์และเป็นที่ยอมรับ ส่งผลให้โรงเรียนเหล่าใหญ่นาข่าวิทยาคม ได้รับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน พระราชทานเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับเชิญเข้าร่วมการจัดนิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การประชุมวิชาการและนิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่น ระดับภูมิภาคครั้งที่ เจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ผลงานเด่น ชื่อผลงานเด่น ชาสมุนไพรตูบหมูบ แรงบันดาลใจ ตูบหมูบเป็นสมุนไพรป่าที่มีในท้องถิ่น แต่ไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายโดยเฉพาะคนรุ่นหลัง จึงได้มีการคิดค้นเพื่อนำคุณประโยชน์ของว่านตูบหมูบและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการกับการทำโครงงาน เน้นให้นักเรียนได้ลงมือทำ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ชาสมุนไพรตูบหมูบ เกิดทักษะในการทำงาน การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชาสมุนไพร มาสร้างเป็นรายได้ระหว่างเรียน และต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคต